คือเรื่องมันก็มีมานานนั่นแหละนะครับ เป็นแชทเนี่ยนะฮะเป็นการเผยแพร่ทางเพจนะครับ นะทางเพจนะ พอมันมีการคือมันมาประจวบเหมาะพอดี คือเรื่องราว ของพระนี่นะ ที่เกิดขึ้นนะ ในบ้านเราเนี่ยนะครับ มันมีมาเรื่อยๆพอมีมาเรื่อย มันดังไงพี่มันประจวบเหมาะกันพอดี เรื่องอะไรมันก็จับโยงมาเป็นข่าวทั้งหมดแหละนะครับนะมันก็เลยออกมาแนวนั้นนะครับนะออกมาแนวนั้นแหละนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า ผลการตัดสิน7 วัน หรือว่า 14 วันไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะตัดสินออกมาแบบไหนในรูปแบบไหนวันนี้พี่คำปุ่นนะครับ เราก็แค่เล่าให้ฟังนะครับ สื่อบางช่องก็พาดหัวข้อข่าวก็รุนแรงพอควรนะก็รุนแรงพอควรนะฮะ เช่นเริงรักกันกลางลานพญานาคอย่างเงี้ย <laughs> เออนะ โอ้โห ผมก็ เราไม่รู้ว่าเขาได้มาจากไหนไงเขาอาจจะไปแอบถาม นะว่าได้เสียกันตรงไหนเราก็ไม่ ได้ไป ล้วงลึกขนาดนั้นเราก็แค่ไปในรูปแบบของ แค่นำเสนอเรื่องของ ความเป็นจริง <coughs> สื่อบางช่องก็ไปไกลเลย
เหนื่อยใจแทน
เช้านี้นะครับก็เดินทางทำงานนะครับผมมีงานเข้ามาอาทิตย์นี้นะ เกือบทุกวัน นะเกือบทุกวัน ไม่มีแค่วันเดียววันที่พา พี่ๆของช่อง8แล้วไป เที่ยวที่ลาวนะครับนะไปขับรถเล่น ไปนั่ง ตุกๆชมเมืองนะครับ พี่หนุ่ยสวัสดีครับนะครับหนาวครับพี่หนุ่ยหนาวครับเมื่อวานนี้วงการศาสนา ก็มีหนาวเหมือนกันนะครับหลายคนถามมาว่าได้ไปติดตามข่าวเรื่องราวของ พระอาจารย์พลไหมนะครับที่มีการแชทหลุดแล้วก็มีการออกมาแฉ ผ่านเพจต่างๆที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้ไปประมาณครึ่งวันนะครับไปประมาณครึ่งวัน นะ ก็ไปดูการเขาเรียกสอบนะครับทั้งฝ่ายแม่ชีแล้วก็ฝ่ายพระนะครับนะ ก็ไม่มีแนวคิด ก็ไม่มี อะไรที่ต้องตัดสินใจนะครับก็รอแค่ผลสอบออกมาว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะครับนะ มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้อง คาใจไหมนะฮะ ก็ให้การตัดสินของ เจ้าหน้าที่แล้วก็ พวกฝ่ายสงฆ์เขานะครับดำเนินการกันไปตามระบบนะฮะตามระเบียบนะครับนะ ข้อแก้ต่างแล้วก็ เรื่องราวของแชทต่างๆที่มันออกมาก็ต้อง ดูแล้วก็พิจารณากันต่อไปนะครับว่า มันมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนที่จะ ถึงขั้นต้องสึกไหมหรือว่าถึงขั้นไหน ถึงขั้นปาราชิกหรือเปล่านะก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับนะ <laughs> ก็ ติดตามข่าวเรื่อยๆนะครับหลายคนก็ถามมาพี่แหวงไปหรือเปล่าไปครับเมื่อวานนี้ไปนะครับ คือเรื่องมันก็มีมานานนั่นแหละนะครับเป็นแชทนี่นะฮะเป็นการเผยแพร่ทางเพจนะครับ นะทางเพจนะ พอมันมีการคือมันมาประจวบเหมาะพอดี คือเรื่องราว ของพระนี่นะ ที่เกิดขึ้นนะ ในบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีมาเรื่อยๆพอมีมาเรื่อย มันดังไงพี่มันประจวบเหมาะกันพอดีเรื่องอะไรมันก็จับโยงมาเป็นข่าวทั้งหมดแหละนะครับนะมันก็เลยออกมาแนวนั้นนะครับนะออกมาแนวนั้นแหละนะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่า ผลการตัดสิน7 วัน หรือว่า14 วันไม่แน่ใจนะครับว่าจะตัดสินออกมาแบบไหนในรูปแบบไหนวันนี้พี่คำปุ่นนะครับ เราก็แค่เล่าให้ฟังนะครับ สื่อบางช่องก็พาดหัวข้อข่าวก็รุนแรงพอควรนะก็รุนแรงพอควรนะฮะ เช่นเริงรักกันกลางลานพญานาคอย่างเงี้ย <laughs> นะ โอ้โห ผมก็ <laughs> เราไม่รู้ว่าเขาได้มาจากไหนไงเขาอาจจะไปแอบถามนะว่าได้เสียกันตรงไหนเราก็ไม่ ได้ไป ล้วงลึกขนาดนั้นเราก็แค่ไปในรูปแบบของ แค่นำเสนอเรื่องของ ความเป็นจริง <coughs> สื่อบางช่องก็ไปไกลเลย เดินทางไปไหนคุณแสวง <laughs> ไปทำงานครับไปทำงานนะครับ สื่อบางช่องก็ไปไกลเลยไปแบบถึงขนาดแบบได้เสียกันกลางลานพญานาคเลยนะ <laughs> โอ้นะ คิดในใจโอ้ อะไรมันจะขนาดนั้นวะ เอาก็ว่ากันไปนะแล้วแต่จะพาดหัวข่าวนะหัวข้อข่าวส่วนเราก็ เอาพอประมาณไปติดตามเพื่อไม่ให้ ตกข่าวนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยรอบบ่ายนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาพร้อมกับแม่ชีที่วัดนี่ก็มากันเยอะนะครับ มาที่ วัดเหล่าต้นยมนะฮะ วัดเหล่าต้นยมซึ่งเป็นสถานที่ที่จัดไว้เพื่อเป็นการสอบทั้งสองฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่กล่าวหาและก็ฝ่ายที่ถูกกล่าวหานะครับนะ แล้วก็มากันเยอะมากันเยอะ มีบางช่วงบางตอนที่นักข่าวพยายามสัมภาษณ์นะครับนะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับพยายามกันนะครับนะพยายามกันไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ พยายามไม่ให้พระอาจารย์พลนี้ตอบคำถามนะครับ แต่ก็เป็น <coughs> สิทธิ์ ของแต่ละฝ่ายนะฝ่ายสื่อเองก็พยายามจะถาม ฝ่ายของ ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์พลก็พยายามกันไว้ไม่ให้พระอาจารย์พล ได้ตอบคำถามนะครับแต่ก็พระอาจารย์พลก็พูดออกมาอยู่คำหนึ่งนะครับว่ายืนยันในความบริสุทธิ์นะครับว่าตนเองถูกกล่าวหาว่าร้ายนะครับก็เป็นสิทธิ์ที่จะสามารถปฏิเสธได้นะครับนะ ก็รอบบ่ายเมื่อวานนี้ก็ถือว่าดุเดือดอยู่นะครับส่วนผมก็ไม่ได้อยู่นะฮะ ออกมาก่อนพระอาจารย์พลจะเดินทางมาผมมาตามอีกเรื่องหนึ่งนะฮะส่งไม้ต่อให้กับน้องๆส่วนกลางเขาได้ทำงานกันเราก็ ออกมาดีกว่านะครับนู่นฮะน้องแนน ทีมข่าวอมรินทร์นะฮะหลังจากทำพระอาจารย์พลเสร็จก็ไปโผล่นู่นนะฮะ โผล่ที่ลานนะ ลานพญานาคลุงพล ที่สกลนครด้วยนะครับโอ้โหนะ สัมภาษณ์ได้ แบบลูกศิษย์อะลูกศิษย์อดีตลูกศิษย์นะครับก็เขาไปสัมภาษณ์นู่นกันอ้าวก็ว่ากันไป ตามแล้วแต่บก.เขาจะสั่งนะครับ นะตามแล้วแต่บก.เขาจะสั่ง ก็คงเป็นไปตามนั้นครับรอลุ้นการตัดสินว่าคณะสงฆ์แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ รวมไปถึงการยื่นหลักฐานเมื่อวาน การยื่นหลักฐานเมื่อวาน นะครับของทางฝ่ายที่กล่าวหาเนี่ยนะครับจะ มีน้ำหนักพอไหมมีทั้งแชท มีทั้ง statement มีทั้งคลิปวิดีโอนะครับนะ แต่ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอเป็นแบบไหนนะ เราก็แค่แบบ เขาก็คุยให้เราฟังแค่นี้ว่ามีแค่คลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับ กูว่ากันไป แล้วแต่ใครจะพิจารณาแล้วแต่ใครจะ เขาเรียกว่า จะตัดสินใจนะครับเลือกที่จะเชื่อ เชื่อตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับผมคิดว่านะ น่าจะไม่มี เรื่องราวหรือเรื่องอื่นที่มัน จะหนักกว่านี้แล้วนะครับที่มุกดาหารเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวดังอยู่นะครับทุกช่องก็ พากันออกข่าวนะครับ ส่วนเรา ก็ คอยติดตามนะครับว่า จะเกิด อะไรขึ้นนะครับ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ มันเป็นเรื่องประมาณนี้แหละ